มะพร้าวคล้ายพระนาคปรกให้โชคสามงวดติดคอหวยแห่ขอโชค เลขสามตัวโผล่ชัดสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะมะพร้าวแปลกให้โชคอีกแล้วนะคะครั้งนี้คล้ายกับพระนาคปรกนะคะ โผล่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะให้โชคมาแล้วสามงวดนะคะ ที่บ้านโคกกล้าดวน และบ้านไซตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ ชาวบ้านแห่ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับต้นมะพร้าวประหลาดนะคะ ที่ออกเครือคล้ายกับพญานาคนะคะหรือบางคนบอกว่าคล้ายพระนาคปรกว่าอย่างนั้นนะคะ ซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อนะคะว่า พญานาคมาให้โชคนะคะเพราะว่าโผล่มาจาก สระน้ำข้างๆแล้วก็สิงสถิตอยู่กับต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ชาวบ้านเขาได้โชคได้ลาภจากมะพร้าวแปลกต้นนี้ไปแล้วสามงวดนะคะเชื่อว่าปู่พญานาคมาคุ้มครองลูกหลานและมาให้โชคนะคะ ในครั้งนี้นะคะชาวบ้านจึงเตรียมธูปเทียนดอกไม้มาทำพิธีมีเหล้ามีเบียร์สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระดาษจดตัวเลขนะคะหลังจากทำพิธีชาวบ้านก็แห่กันมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะเนื่องจากเคยได้โชคแล้วนะคะก็ต้องมานะคะชาวบ้านที่ได้โชคก็ มานะคะมีแต่คนหน้าเดิมๆนะคะหลังจากงวดที่แล้วนี่ เฮงกันทั่วหน้านะคะสามงวดติดนะคะ นายอัธยานะคะอายุสี่สิบสามปีนะคะอยู่ที่บ้านเลขที่สามสิบสองหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นเจ้าของที่นะคะเขาเล่าว่าต้นมะพร้าวดังกล่าวนะคะศักดิ์สิทธิ์มากนะคะให้โชคมาแล้วสามงวดนะคะและงวด นี้นะคะตามต่อแน่นอนนะคะเพราะว่าเขาได้เลขเด็ดแล้วนะคะบอกว่าได้เลขเด็ดจากต้นมะพร้าวแล้วนะคะนั่นก็คือเลขเก้าสามสองนะคะและจองลอตเตอรี่ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่เลยนะคะเจ้าของสวน หรือเจ้าของต้นมะพร้าวนี่เขาซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะเก้าสามสองนะคะแล้วก็มีความเชื่อว่าปู่พญานาคให้แน่นอนนะคะตอนแรกเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะคะ ไม่เชื่อว่ามีพญานาคมาสิงสถิตที่ต้นมะพร้าวนะคะ จนเห็นกับตาแล้วก็ได้โชคติดต่อกันมาสามงวดแล้วนะคะเขาก็เลยมั่นใจนะคะว่าปู่พญานาคจะมาให้โชคลูกหลานอย่างแน่นอนนะคะ ก่อนต้นมะพร้าวต้นนี้จะมีลักษณะแปลกดังกล่าวนะคะเขาบอกว่า เขาเห็นรอยของสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่นะคะ วันนี้เขาจึงมั่นใจและต้องใช้รอยเท้าของพ่อปู่พญานาคอย่างแน่นอนนะคะเขามั่นใจอย่างนี้นะคะ ด้านนางบุญเอื้อ อายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ เป็นชาวบ้านในละแวกดังกล่าวนะคะ เคยมากักตัวช่วงโควิดที่นี่นะคะและมีความเชื่อเรื่องปู่พญานาคมาสิงสถิตในต้นมะพร้าวแน่นอนนะคะเล่าว่าก่อนจะเกิดพญานาคในต้นมะพร้าวต้นนี้ เธอบอกว่าเธอได้มากักตัวที่นี่สิบสี่วันนะคะเพราะมาจากพื้นต่างพื้นที่ตอนมาแรกๆเห็นต้นมะพร้าวต้นดังกล่าวกำลังแตกยอดเลยเอาแป้งมาทาเพราะว่าเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้ว ซึ่งงวดแรกนะคะปรากฏเลขเข้าสองตัว เป๊ะเลยนะคะ พองวดที่สอง กำลังจะใกล้วันหวยออกต้นมะพร้าวต้นนี้แตกยอดหนักกว่าเดิมยิ่งคล้ายพญานาคเธอจึงเอาแป้งมาทาอีกรอบหนึ่งนะคะและเอาเลขไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลปรากฏว่าเลขท้ายสองตัวเข้าเป๊ะๆอีกครั้งนะคะ พองวดที่สามนะคะต้นมะพร้าวดังกล่าวแตกยอดชูคอขึ้นราวกับพระนาคปรกนะคะ จึงเอาแป้งไปทาและทำอย่างที่เคยทำนะคะปรากฏว่าเข้าอีกติดต่อกันเป็นงวดที่สามนะคะ และงวดนี้นะคะ ก็คืองวดที่สี่นะคะเธอจึงเอาธูปนะคะจุดธูปนะคะ ตัวเลขโผล่มาก็คือเก้าศูนย์สี่นะคะเลขสี่อาจจะลางๆหน่อยนะคะเก้าศูนย์สี่นะคะเธอมั่นใจว่า ปู่พญานาค ก็ต้องให้โชคลูกหลานในงวดที่สี่แน่นอนเธอบอกอย่างนี้นะคะและชาวบ้านในละแวกนั้นก็ยังพากันเชื่ออีกว่าต้นมะพร้าวประหลาดต้นนี้ หลังให้โชคถูกติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่อง เป็นเพราะอิทธิพลของปู่พญานาคมาให้โชค ให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินได้มีกินมีใช้ว่าอย่างนั้นนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะชาวบ้านเขาถูกหวยรวยเบอร์เขาก็จะมาขอกันเยอะแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ เราอย่าปาปิ้งนะคะก็มาขอหวยได้โชคได้ลาภกับต้นมะพร้าวนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ